สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป๋อมแป๋มลำเพลิน Official ค่ะพี่น้อง ฮอดหน้างานเรียบร้อยค่ะพี่น้องค่ะ อยู่ตรงข้ามโรงเรียนบ้านหนองหัวแรดนะคะ ตรงข้ามโรงเรียนบ้านหนองหัวแรดค่ะพี่น้อง เดี๋ยวขออนุญาตใส่หมวกแป๊บนึงค่ะ ถึงงานแล้วนะคะ พี่น้อง บรรยากาศ ห้องน้ำค่ะ ห้องน้ำหลายๆค่ะ เข้าไปปัสสาวะอุจจาระ 5 บาท อาบน้ำ 20 บาทค่ะพี่น้อง อาบน้ำ 20 ปัสสาวะอุจจาระ 5 บาทนะคะ สถานที่ดีแฮงค่ะพี่น้อง คือจั่งเป็นลานกิจกรรมโดยตรงเลย เป็นลานหมอลำโดยตรงเลยค่ะพี่น้อง เพิ่นกำลังตัดหญ้า กำลังตัดหญ้าดายหญ้าค่ะพี่น้องค่ะ มื้อแลง พิกัดตรงข้ามโรงเรียนบ้านหนองหัวแรด ตรงข้ามโรงเรียนบ้านหนองหัวแรดค่ะพี่น้องค่ะ หนูกะเก่าแล้วค่ะ คือเก่า ยังไม่เช็ดหน้าค่ะพี่น้อง เฮากับคนผู้เก่าเนาะ เฮาก็นอนตื่นเฮาก็ลงรถเลย ป๊าด ร้อนอยู่นะ ร้อนอยู่นะ ว่าไป ผิวบ่ได้ขาวเลยค่ะ มุ่นออกหลอก นี่นะคะ บรรยากาศพี่น้องค่ะ แม่นรถน้ำบ่น้อนั่นเนาะ เพิ่นเฮ็ดอิหยังขายน้อ แม่นเพิ่นขายหรือไป ขายหรือยัง ไปเถียงซื้อน้ำนำเพิ่นก่อนค่ะ หิวน้ำแฮง เนื้อย่างแดดเดียว แดดเดียวย่างค่ะพี่น้องค่ะ หิวข้าวก็สิมานี่ล่ะ ร้านค้าร้านขายกำลังลงของค่ะ ปื๊ด อยู่ตรงข้ามบ้านโรงเรียนบ้านหนองหัวแรด อยู่ตรงข้ามเลยนะคะ อยู่ติดถนนใหญ่เลย อยู่ใกล้ร้านเนื้อย่างค่ะ มื้อแลงกินเนื้อย่างกันนะ เพิ่นเปิดจักโมงน้อ อยู่ใกล้ร้านเนื้อย่างเลยค่ะพี่น้องค่ะ อยู่ติดเลย ลงมาก็คือพ้อเลย ถามซื้อน้ำก่อนค่ะ บนรถโฆษณาเฮา น้ำเปล่าสองขวดค่ะ
ครับผม ได้เลยครับ ข้าวตามสั่งอาหารก๋วยเตี๋ยวก็มีนะครับ
ว่าน้ำเปล่าขวดหนึ่ง อันโค้กแก้วหนึ่งค่ะ
โค้กแก้วหนึ่ง
ค่ะ อันนี้งานมื้อแรกมีมื้อเดียวแม่นบ่คะ อ๋อ จ้า <laughs> บรรยากาศค่ะพี่น้อง เป็นห้องบ่ แสดงว่าเพิ่นเฮาก็เปิดสนามบ่คะนี่ เพิ่นก็เลยได้ตัดหญ้าแม่นบ่คะ เฮาก็เปิดสนาม สถานที่กว้าง กว้างค่ะ จ้า เดี๋ยวนั่นหางเครื่องแดนเซอร์มาอีกจักหน่อยก็สิตุ้มมาพี้ล่ะค่ะ
น้ำเปล่าขวด
สวัสดีค่ะ โอ้ย พี่น้อง แม่ปอมาฮอดแล้วค่ะ เห็นรถแม่ปอแล้ว ย่อยเข้ามา ซื้อน้ำพุไปฝากคนละครับกับพี่น้อง เพื่อเพิ่นสิย่างมาฮอดจ่อยพอดี พิกัดง่ายๆค่ะ ตรงข้าม จับพิกัดโรงเรียนบ้านหนองหัวแรดค่ะ อยู่ตรงข้ามเลยค่ะพี่น้องค่ะ ตรงข้ามโรงเรียนบ้านหนองหัวแรดเลยนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้ก็สิไปหาอาบน้ำนะคะพี่น้อง ร้อนมาก อากาศร้อนมาก หม้องอยู่หม้องเซาก็สิมีฮ่มไผ่ค่ะพี่น้อง ฮ่มไผ่ ป๊าด อากาศแหม สุดยอดเลย แล้วเจอกันคลิปต่อไปค่ะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวป๋อมแป๋มย่างกลับไปพุ้นกันค่ะ แล้วเจอกันค่ะ